วันนี้ Pimtha มีเมนูพิเศษจะมาเสิร์ฟเพื่อนๆค่ะ <laughs> ไปดูกันเลย
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z อยากจะทำอาหารดีๆ อาหาร healthy จากพืชผักที่เรามี มี L lettuce นั่นคือผักกาดหอม and O onion หัวหอมหั่นเป็นวง คอนเซปต์วันนี้คือ V vegetable และที่อยู่ในหม้อนั้นนั่นคือ E egg ไข่ เตรียม sweet corn และหั่น A อะโวคาโดตามด้วย L lemon เพื่อทำน้ำสลัด เทลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน Make with feeling is having fun อ๋อ อย่าลืม A แอปเปิลลูกโตโตคลุกเคล้าในโถแล้วเทลงดี dish จาน รวมทั้งหมดนี้ L O V E S A L A D เป็น Love Salad ทำได้ง่ายได้ใช้เวลาเพียงไม่นาน สุขภาพที่ดีที่เรานั้นทำได้เอง ด้วยของในตู้เย็นที่อยู่ในห้องครัว ไม่ยากเลยรับรองอร่อยชัวร์